เอามามามาฉีดฉีดเฮ้ยฟังโก้ใกล้ตายแล้วเรียบร้อยฟังโก้เสร็จเราครับผม ulti ใส่โบรี่ต่อเลยโอ้ แตกเอาเฮ้ยนี่นะยิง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 โอ้โหเรียบร้อยครับผมถอยก่อนถอยก่อนฟิก แตกแล้วฟัง
Legendary double kill.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผมก็มาเล่นอิเซียนะครับผมด้วย skin ใหม่ Starlight ของเขานะครับผมเป็น skin แสงดาวนะครับผมมี 3 เฉดสีให้เลือกนะครับผมแต่ต้องทำภารกิจด้วยนะครับ โอเค ผมมาเลือกตัว skin ตัวนี้ผมสีชมพูนะ ผมสีชมพูมันจะเป็นแบบต้องเสีย100เพชรนะซื้อมานะครับผมในระหว่างที่เราแบบสมัครแสงดาวแล้ว อ่ะเรามาดูครับผมว่าเราเจอใครนะไอ โบรดี้ใช่ไหมเออนั่นแหละครับผมเจอโบรดี้นะ มาหรือยัง ในพุ่มแล้วแน่ๆในพุ่มใช่ไหม จริงด้วยเอ้ยโดน stack เต็มๆครับ โอ้โหโอ้โหโคตรโอ้โหว้าวว้าวโอ้โห skill ว่าวไม่ควรเล่นต่อ skill ว่าว skill ว่าวขอฉีดทีนึงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ถ้าโดนเต็มๆสองทีเมื่อกี้นี้เจ็บนะโบดี้เจ็บนะครับผมแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เราพยายาม safe safe play safe ก่อนมันจะอยากพุ่งมาหาเรานานนานนานสูตรนี้ครับผม โบดี้มันเป็นสายเล่นในพุ่มอยู่แล้ว คือเล่นตรงหน้าก็ได้แต่ในพุ่มเนี่ยมันจะย่องเข้ามาแล้วก็ skill นี่ skill หนึ่งใส่เรานะครับผม เนี่ยถ้าเราได้ยิงเห็นไหมนี่ถ้าได้ยิงอย่างเงี้ยเนี่ยเรียบร้อยครับผมถ้าฉีดโดนนะบอกเลยเจ็บจี๊ดนะฮะ แต่เกมนี้จะพิเศษนิดนึงนะท่านผู้ชมนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ roam เรามันเป็นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ฮันโซ <laughs> ไม่เคยเห็นเหมือนกันวะ เล่น rank เจอฮันโซเว้ย ฮันโซ roam อ่ะกลับก่อน ไม่กลับดีกว่าปะ ว่าจะกลับไปเอาเลือดอะไรแต่ว่า ไม่เป็นไร เราตีเอาเลือดได้ครับผมเพราะว่า mana เรายังเหลืออยู่ตั้งเยอะ เล่นได้เล่นได้ ถ้า mana เราไม่เยอะนะผมว่าเราก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราเน้นการฉีด skill นั่นเองนะครับตอนนี้เราวนกลับมาก่อนนะ ศัตรูมันหายไปอะจาก map ผมระแวงระแวงอยู่นะ เอา นี่ นี่นี่นี่โดนนี่โดน skill นี่โดนหมดเลยทุก skill ครับผมเจ็บๆครับผม เดี๋ยว skill หนึ่ง cooldown มาแล้วรอ skill สองครับผมอีก3 วิ2 วิ เตรียมพร้อม ผมจะ flick เข้าไปนะ ฮันโซมาด้วยฮันโซมาแล้ว แป๊บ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 เดี๋ยวคลิปตัวนี้อ้าวมาเลยมาเลยนี่อุ้ยโดนโดนโดนจุ๊บโดนจุ๊บเนี่ย ulti ulti ปัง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 เรียบร้อยครับผมไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
Never win.
บอกแล้วอ่ะอยากเล่นอยากเล่น แต่ว่ายังไม่ช่ำนะถ้าเกิด เราเจอ
Good to be bad.
ไออะไรนะเราเจอโบรดี้แบบช่ำๆนะผมว่าผมยืนยากอยู่นะครับโบรดี้ก็แรงเหมือนกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ตีป้อมไปนิดหน่อยครับผมพอได้เงินจากหลอดเหลืองของป้อมนะครับผมเราก็จะรีบรวยนะครับมาแล้วมาแล้วถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหขอใช้ step นี้ครับผม มันจุ๊บ creep ไงมันจุ๊บ minion
Ixia.
เนี่ยเข้า
Remember.
เอาเลยเลยเอาเลยเลยเอาเลยเลยนี่นี่นี่ เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยช้างเอ๋อมาช้างเอ๋อมาช้างเอ๋อมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะหาจังหวะ นี่ ผมเราได้เคียว slow มาแล้วครับผมเคียว slow เป็น item core เป็น item ที่จำเป็นของอีเซียนะฮะ ทั้งความเร็วมาเลย มาเลย อะไรครับผมฟังโก้ปิดฟังโก้ปิดช้างเอ๋อก็มาปิดด้วยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เพื่อนอย่างนี้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นโอ้ฟังโก้ฟังโก้อ้าวเฮ้ยคลิปก็เข้าด้วยมาดิมาดิเล่นในป้อมไหมเล่นในป้อมไหมเล่นในป้อมไหมเอามามามาฉีดฉีดเฮ้ยฟังโก้ใครตายแล้วเรียบร้อยฟังโก้เสร็จเราครับผม ulti ใส่โบรี่ต่อเลยโอ้ แตกครับผมเรียบร้อยครับผมเก็บ2ไปเลยนะครับผมหน้าหลัง
Let's show 'em we mean business.
โดนลุม3นะทุกคน อะไรครับเนี่ย โอ้โห ulti มัน ulti เคลียร์ creep เลย พยายาม save ป้อมไงจางเอ๋อ เดี๋ยว
Killing spree.
ตีไป นี่ ตีแบบพยายามให้แบบรับก็คือรับ damage ให้เพื่อนอะแบบว่าเพื่อนเข้าไปตีในป้อม
Inspiration.
เพื่อนไรเข้าไปอะ นี่ผมเอา creep บังนะ โจ้เกือบโดน <laughs>
Be yourself and blaze your own trail.
ตีแต่เอา creep บัง ไง โอเคเราก็ฟาร์มเสร็จตรงนี้
Has been slain.
ทางข้างบนก็มั่วกันนัวเนียเลยฮะ
Been slain.
ตีป้อมมายาว โบดี้ไม่มาว่ะโบดี้ไปเลนอื่นนะเนี่ย เอาเรื่องครับผมอ๋อขอไปออกกันตรงเตา เขาไปเล่นตรงเตากัน แต่ไม่เป็นไรนะเราก็กินป้อมจำไว้ว่าได้ป้อมเราได้เปรียบเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แค่เต่านะ ได้ป้อมเราก็ได้เงินเหมือนกันนะครับผม มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เต่าตัวแรกไม่เป็นไรเต่าตัวต่อไปเดี๋ยวเราค่อยเอาคืน
Just stand back and watch me work.
มาเลนกลางเลยครับผมตอนนี้
Has been slain.
โอ้โห
The enemy has slain the turtle.
ชูเราเก่งนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้
Nothing like a good battle to field test my latest invention.
มันเล่นเลนกลางต่อเลยครับผม ตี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 มาแล้วสองทางเลย มาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
Don't worry, this ain't my first rodeo. Initiate retreat. Launch attack.
ฟังโก้ อยู่ไหนฟังโก้ ให้เราสังเกตฟังโก้เอาไว้
The more they look down on me,
ได้ตัดเลือดไปแล้วครับ ผมโอ้โห
the more motivated I get.
มันตามมาอันตีใส่เลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตีใจเย็นใจเย็นตีธรรมดาก่อนตีธรรมดาก่อน นี่เรามีตัดเลือดแล้วมีตัดเลือดแล้วมีตัดเลือดแล้วตัดเลือดแล้วเพื่อนมาเพื่อนมามาดิมาดิขอบคุณมากขอบคุณมากฮันโซขอบคุณมากนี่ต่อเลยครับผมเรียบร้อย
Enemy has been slain.
อ้าวฮันโซได้ไปแต่ไม่เป็นไรครับผมฮันโซถือว่าเข้ามารับ damage ให้ด้วยแล้วก็
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
เติม damage ให้กับเราด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์ creep เลนเดิมให้จบก่อนนะผมทำหน้าที่คล้ายๆกับ EXP เลยนะฮะแต่ในความเป็นจริงตอนนี้นะครับผมตอนนี้
Just stand back and watch me work.
เราควรที่จะ ไป all fight กับเพื่อนนะครับผมให้ EXP เขาเคลียร์ creep กับเลนตัวเองเรียบร้อยก่อนนะครับผม
Understood.
ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันนะครับผมมา
Ult is ready.
แต่ตอนนี้ผมต้องการ
Spree.
รวยต้องการเงินนะครับ เดี๋ยวจะหา creep ฟาร์มก่อนทำไมไม่มีวะตอนนี้ <laughs> หมดแล้วเหรอ creep หมดอย่างนั้นเหรอเป็นไปได้อย่างไรนี่ เรามาเคลียร์ creep เลนกลางก็ได้นะผม
Down on
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
the more
ข้างบนโหดเยอะเลยโอ้โหช้างเอ๋อ เอาเรื่อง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  เมื่อกี้โบดี้ได้ด้วยนี่ ใช่ไหม
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
แบบๆนะ งั้นก็ตีป้อมนี้ครับผมอ้าวเอาบอลมอนมาผมบอลมอน
Retreat.
บอลมอนบอลมอน ขอบคุณเพื่อนแจ้งเตือนดีมาก
Request backup.
เฮ้ยเฮ้ยฮันโซให้ว่ะ โคตรดีขอบคุณครับ
ไม่ไหวช่วยหน่อย
ฮันโซตายว่ะ <laughs> ใจเย็น <laughs> อะไรวะ
Mayhem is a great source of inspiration.
ไม่ใช่หรอกเข้าใจอยู่โดนรุมอ่ะโดนโถมอ่ะโดนโถมมันหนีไม่ทันฮันโซไม่ได้มี skill แบบ mobility ไงมันมีแค่แบบเอาร่างปลอมออกไปแล้วค่อย warp อะไรเงี้ย
Bad.
แต่ผมเห็นตอนนี้ตีเต่า เราจะตีเต่าคืนได้ไหมวะ เราตีตรงนี้ก่อน เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่นี่เลือดเต่าเลือดเต่าจะหมดแล้วเอามาเอาเลยเลยก็ ไม่ทันวะไม่ทันวะโอ้เสียดาย เสียดาย ว่าจะลาดเต่าสักหน่อย
Launch attack! The name's Ixia.
อะไรไม่เป็นไรตอนนี้ต้องฟาร์ม จำให้ขึ้นใจจำให้ขึ้นสมองอย่างหนึ่งก็คือ เล่น MM เล่นนักยิงเราต้องรวยเราต้องรวยเราต้องรวยเราคิดอย่างนี้เสมอนะครับนี่โอ้โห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 ป้อมแตกแล้วนี่ตีโอ้ไม่โดน skill เอา
Huh?
skill ว่าวอ่ะเมื่อกี้เสียดายมากครับผมเดี๋ยวลองดู ulti
Even the brightest mind
จะได้ไหมครับ เล็งเล็งเล็งเอาไปเลยเอาไปเลยยิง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 อุ้ยมันหลุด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 มันหลุด skill มันหลุดออกจากเขตอาณาเขต
Don't worry,
<laughs> ไม่ work ไม่ work ไม่ work
this ain't my first rodeo.
ไม่ work ละไม่ work ละตอนนี้เขาคุม space ตรง buff blue ของเราเราเล่นไม่ได้ครับผม เราต้องอ้อมจาก buff red เราไป buff blue เขาอะ เนี่ย
Nothing like a good battle to feel
มัน เล่นโซนนี้ได้แต่มันเล่นโซนนู้นไม่ได้โซน EXP ไม่ได้ลำบากอยู่นะเขาน่าจะเคลียร์แล้วเอาเฮ้ยเพื่อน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 โดนแล้วอุ้ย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 ได้ไหมได้ไหมยิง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 อุ้ยเพื่อนแตกเพื่อนแตกถอยก่อนเพื่อนแตกถอยก่อนเพื่อนแตกถอยก่อนนี่ฉีดหนึ่งทีเดี๋ยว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  ulti มาแล้ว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 นี่เอาเลยนี่นะครับยิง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 โอ้โหเรียบร้อยครับผมถอยก่อนถอยก่อน flicker หนีครับผมโอ้โหเมื่อกี้นึกว่า assassin เล่นตีแล้วก็หนีเลยครับผมได้ kill แล้วก็หนีได้อัลฟาอัลฟา
Show 'em we mean business.
โอเค
Destroyed a turret.
ต่อไปเราจะเอาเจาะเกราะนะครับผมเป็นปืนเจาะเกราะสีส้มนะฮะปืนส้มปืนเจาะเกราะก็ดีจำเป็นมากๆครับผมเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามอึดนะมีทั้ง
Even the smallest speck of sand can become a sandstorm.
อัลฟา มีทั้งบอลมอนนะครับผมมีทั้งฟรังโก้ด้วยนะฮะต้องใช้แล้วแหละมันจะไป buff อะไรนะมันจะ buff skill ฉีดของเราให้มันแรงขึ้น เจาะเกราะ
The name's Ixia.
แล้วก็ตีธรรมดาด้วยนิดนึง
Remember it.
แต่ธรรมดาเราจะได้ผลจากตัดเลือดนี่สูงสูงสูงเลยอย่างมากเลยแหละแต่ว่าเจาะเกราะมันก็ได้ผลเหมือนกันนะกลับก่อนดีกว่า มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเห็นแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมา โอ้โหเกือบแล้วไหมตรงนี้เต็มเลยไหนละเต็มเลย
Mayhem is a great source of inspiration.
เดี๋ยวพยายามคุมเชิงก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่คุมแล้วยิงเลยครับรวบได้อย่างงี้รวบได้อย่างงี้สวยๆครับสวยๆสวยๆสวยๆต่อเลยต่อเลยเพื่อนฉีดฉีดจะแตกเลยแตกเลยแตกเรียบร้อยบอกมันมาบอกมันมาบอกมันมาเอาเลยฟันเลยฟันเลยเพื่อนฟันเลยโดนโดนทุก skill นั่นแหละครับผมของแท้ของแท้น่ะต้องแบบนี้อ่ะ
Don't worry.
เนี่ยขอแค่โอ้โหมาต่ออีกแล้วนี่ skill โดนหมดเลยโดนหมดเลยแตกเรียบร้อยต่อเลยช้างเอ๋อช้างเอ๋อต่อเลยช้างเอ๋อต่อเลยลุยไปได้ไหมได้เพื่อนได้เพื่อนฮันโซฮันโซยักล่างหน่อย ulti ได้ไหมมี ulti ไหมวะไม่มีไม่มีเช็คแล้วเช็คแล้วไม่มีโอเคเอาเฮ้ยชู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 เรียบร้อยขอเถอะ <laughs> ลาดชูโอเคโอเคเดี๋ยวเราเล่นนี้แล้วผม ulti ครับผมทำไมถึงเลือกที่จะ ulti เพราะว่ามันเร็วมันแรง
Does this come with
แรงนะรู้สึกว่า ulti เนี่ยมันจะแรงไงเราก็ใช้ ulti ยิงเลยยิงได้ยิงหลอดได้ยิง creep ได้
They are.
ยิง minion ได้หมดเลยแต่ยิงป้อมไม่ได้ <laughs> แค่นั้นแหละมันเสียแค่ตรงยิงป้อมไม่ได้นี่แหละเซ็งเนี่ย
Even The brightest minds of Eruditio have to recognize my ingenuity.
ตอนนี้ จากที่เรา คิดดู ฟาร์มดูโซนนี้มันก็ได้อยู่ชูกำลังคุมโซนให้ดีอยู่
Take a dirt nap.
เราต้องไปช่วยหลอดนิดนึง แต่คงจะไปได้สุดประมาณป้อมข้างหน้านี่แหละหรืออาจจะป้อมหน้าแตกหรือไม่แตกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันรอดูก่อนนะ ถ้ากันดีก็ไม่แตกอ่ะ นี่โอ้โหโดนเตะกลับมาเรียบร้อยแตกครับผมสวยขอบคุณครับ นี่ฉีดเลยฉีดเลยเอาเลยเอาเลยยิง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 แตกก็ไปอีกโอ้ยไม่ได้เลย <laughs> ฮันโซได้ไป ครับผมเฮ้ยไม่จบป้อมนี้ว่ะ โอ้แปลกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เกือบนี่ครับผมนี่ฉีดฉีดโอ้โหฟังโก้แตก
ええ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 。
ครับผมเรียบร้อยฟิกเกอร์เข้าไปใส่เรียบร้อยไหมล่ะกูเกือบแล้วกูตายได้ยังไงนี่ตายไหมกูตายไหมไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ยโอ้ย
Your team destroyed
รอดว่ะ
Don't worry.
ต่อเลยนะขอยิงป้อมต่อเลยนะครับผม มันเหลือแค่ช้างเอ๋อตัวเดียวถ้าวิ่งกลับมาฉีดเรานี้ก็ มันจะยิงลูกแก้วหน่อยวิ่งกลับมายิงลูกแก้วแต่เราก็แตกเหมือนกันนะ ulti จะมาแล้วเพื่อน ulti จะมาแล้ว เฮ้ยบอมอนเกิด
The rules.
เฮ้ยทีมมันเกิดแล้วทีมมันเกิดแล้ว
Launch attack.
ทีมมันเกิดทีมมันเกิดครับผม ตอนนี้ทีมมันเกิด3แล้ว ไม่ work กับไม่น่าเล่นละถอยก่อนถอยก่อน
Initiate
ผมจะหาพุ่มกลับบ้านก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันไปเอาเลือดเอา mana ก่อนดีกว่า
Even the smallest
มาครับผมมาครับผมเตรียม ulti ได้เลย ulti เข้าไปครับยิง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 โอ้ยไม่แตกเลยอืดจังแล้วลูกพี่เบลมอนเนี่ย เบลมอนเบลมอน
Initiate retreat.
ฟังโก้มาครับฟังโก้มา ฟังโก้เดินโซนให้เพื่อนดีนะเดี๋ยว เว้ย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 ตรงนี้เราอย่าไปยืนติดป้อมนะครับผมบางคนบอกว่าอุ้ยอยู่กับป้อมอุ่นใจครับบอกเลยมีฟังโก้ไม่อุ่นใจแน่นอนนะครับผมพยายามเดินออกมาป้อมสุดท้ายเนี่ยป้อมนี้เลยครับผม
Under attack.
เราต้องยอมเขาครับเพราะว่าเราเข้าไปปุ๊บนี่ดึงไม่ก็พุ่งเข้ามามันโถมเข้ามานี่เราแตกแน่นอน 1,000,000% นะครับผม
Remember.
ผมบอกเลยนะ MM นะครับหรือว่าเป็น นักเวทนะครับผมถ้าไม่มี skill แรงพอที่จะสู้นะครับอย่าเข้าไปเด็ดขาด เนี่ย <coughs> ผมจะพยายามเนี่ยไหม ยืนป้อมใน <coughs> ยืนลึกๆอ่ะ เราต้องเข้าใจเขาด้วยเข้าใจ ศัตรูด้วยเราเรียบร้อย โบดี้โดนเล่นแล้ว รอเอาหลอดอีกตัวครับผมมาครับ ศัตรูเหลือ4 damage ตาย1เหลือ damage อีกตัวหนึ่งก็คืออัลฟา โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงกลางเริ่มเล่นกันแล้วครับผม เบลมอนมาไม่ทันนะผม เล่นอยู่ตรงบูนี่ใช่ไหมอ้าวหายตัวไปครับวิ่งใส่เลยตอนนี้ ไม่ละช่างมันเถอะไปละมันไปไกลละ เก็บ ulti ไปครับเก็บ ulti ไปเดี๋ยวเล่นในป้อมมัน ไอ้อย่างนี้นะครับ แตกโอ้สวยงามเรียบร้อยครับบอมอนแตกแล้วบังโก้แตกครับผมเหลือตัวเดียวครับผมเหลือตัวเดียวเอาให้ต่อครับผมโอ้โหบลูโดดี้บอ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 ดี้เอ้ยยิงยิงปั๊มปั๊มปั๊มแตกเลยเรียบร้อยโอ้ย สุดยอดเลย โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ นี่เป็นการรีวิวนะครับผมรีวิวอีเซียนะครับผม skin ใหม่ Starlight นั่นเองนะครับใครที่อยากได้สวยๆนะครับ เลือกได้3เฉดสีนะครับผมก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ซื้อบัตรเลยนะครับผม ก็สมัคร Starlight นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ